อ่ะ
เจี๊ยบก็ลูก
ใช่ค่ะ
บอกว่าเห็นผอมลง
อ๋อขอบคุณค่ะ
ก็เลยไม่แน่ใจเห็นผอมผอม
อืม เป็นไงเพื่อไทยเป็นไงมั่ง
ไม่
สนับสนุนนายกเป็นไงมั่ง ไปถึงไหนแล้วคะ
ไม่ได้ไปกับเขา
อ๋อ
เอาไว้เสียเขา อันน้องเจี๊ยบที่เขาไปเรียนไอเนี่ยเขาชื่อว่าอะไรนะที่ไปเรียนหมอดูตรงดอนเมืองเนี่ยที่
ไม่ทราบ ต้องหาในอินเทอร์เน็ตไม่ทราบ
อ๋อแล้วเรียกว่า
ไม่ทราบจริงๆใช
เดี๋ยวต้องไปถามกิษณะดู
่
ไม่ใช่เขามีคนอยากไปเรียนเขาถามว่า
ก็เดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตเยอะแยะน่ะสมาร์ทโฟนอ่ะ
ไม่ใช่เขา อยากรู้จักชื่อเขาจะได้
อืมไม่ทราบเหมือนกัน
นั่นไปดู
คลิกเข้าไปที่หมอดูดอนเมืองอะไรอย่างเงี้ยใน Google Search น่าจะมีอะ
นะ
หรือไม่ก็ถามพวก center ของพรรคเพื่อไทยอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อไทยเขาจะไปรู้ได้ยังไง
ก็เห็นสนับสนุนยิ่งลักษณ์ชินวัตรอยู่
เกี่ยวอะไรกับหมอดู
อ้าวก็เขาเครือข่ายเดียวกันไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้เกี่ยวกัน <laughs> หมอดูเรียนหมอดูก็หมอดู
ก็ลองไป search Google ดูแล้วกันค่ะ
หมอดูก็ส่วนหมอดูการเมืองก็ส่วนการเมือง
อ๋องั้นหนูก็เข้าใจผิดขอโทษด้วยนะคะ ก็เห็นเดี๋ยวนี้ธรรมกายกับเพื่อไทยยังรวมกันได้เลย มันก็เกี่ยวกันได้ทุกเรื่อง ไม่เห็นมีอันไหนแยกกันได้เลย จริงไหมคะ คนไปธรรมกายก็เลือกเพื่อไทยใช่ไหม
เอาก็จิตใจตรงกัน
ใช่ไหม
ช่วยไม่ได้
ใช่ไหม
แต่หมอดูเนี่ยมันก็คงละคงงานจะไปรู้ได้
จิตใจตรงกัน งั้นเพราะฉะนั้นมันก็เกี่ยวกันโดยธรรมชาติใช่ไหม อย่าคุยกับคนบ้าเลย
ใคร
ถ้าคิดว่าเป็นคนบ้าแล้วเขาเราคุยงี้แล้วหัวเราะแล้วส่ายหน้าก็อย่าคุยเลย ถ้าคิดจะถามหนูว่าหมอดูดอนเมืองเนี่ยชื่ออะไรนะนะปุ๊แล้วก็อีกคนนึงก็ส่ายหน้าเนี่ยอย่าคุยกันแล้วก็อย่าเหยียบบ้านหนูอีก ลีลาเยอะ แท็กติกเยอะไอ้พวกยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ย